ทริคเล็กๆนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงที่มีบุตรยาก เราจะมาทำการรักษากันยังไง หรือว่าการปฏิบัติตัวการฉีดยากระตุ้นไข่ยังไงนะคะ อันดับแรกเลยเราก็มาปรึกษาคุณหมอนะคะ มาวันที่ 2 หรือว่าวันที่ 3 ของการมีประจำเดือนนะคะ คุณหมอก็จะพาเราไปตรวจดูอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดนะคะ ก็จะดูว่าภายในมดลูกเราเนี่ยมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า มีเนื้องอกไหมมีซีสต์หรือเปล่า อันดับต่อไปก็จะเป็นการเจาะเลือดนะคะเพื่อตรวจดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด ถ้าเกิดว่าเราตรวจทุกอย่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถกระตุ้นไข่ได้นะคะ ข้อควรปฏิบัติระหว่างฉีดยากระตุ้นไข่นั้นทำยังไง ฉีดให้ตรงเวลา สามารถคลาดเคลื่อนได้ไหมคลาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 1 ชั่วโมงอะค่ะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อฮอร์โมนในร่างกายในการสร้างไข่ทั้งสองข้างอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารจริงๆ เราอยากให้รับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงอะค่ะ เพราะว่าระหว่างฉีดยากระตุ้นไข่ไข่ก็จะสร้างเหมือนเซลล์ไข่หลายใบเพื่อที่จะเจริญเติบโตอะค่ะ แล้วก็มันจะมีน้ำที่มันออกจากนอกเซลล์นะคะ โปรตีนเข้มข้นสูงเนี่ยก็จะช่วยดูดซึมน้ำกลับเข้าเซลล์เราได้นะคะ แล้วก็มันจะมีเล้งของเข็มสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะมาเก็บไข่อะค่ะ ก็จะเป็นการฉีดยาที่เขาเรียกว่าฉีด trigger นะคะ ต้องฉีดตรงเวลาเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลต่อการเข้าห้องผ่าตัดค่ะ อันนี้จะซีเรียสมากๆ เพราะว่าถ้าคลาดเคลื่อนนะคะ ก็จะทำให้ไข่ใบสวยๆอะค่ะ หลุดหรือว่าตกลงมาก่อนที่เราจะเก็บได้ค่ะ 5 ข้อควรปฏิบัติก่อนเข้าห้องเก็บไข่ค่ะ ข้อ 1 งดน้ำงดอาหารก่อนที่จะมาทำการเก็บไข่อย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงค่ะ อันดับที่ 2 นะคะก็คืองดแต่งหน้าหรือว่าฉีดน้ำหอมก่อนที่จะมาทำการเก็บไข่ค่ะ อันดับที่ 3 ก็คือถอดเครื่องประดับหรือว่าฟันปลอมออกก่อนนะคะ อันดับที่ 4 ก็คืองดการทาเล็บการต่อเล็บทุกชนิดเลยค่ะ อันดับที่ 5 ควรที่จะปัสสาวะก่อนที่จะเข้าห้องเก็บไข่ค่ะ ข้อควรปฏิบัติหลังจากการเก็บไข่ไปแล้วนะคะ การเก็บไข่เนี่ยใช้เวลาประมาณ 15-30 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมาอยู่ที่ห้องพักฟื้น ฟื้นตื่นดี คุณหมอก็จะให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พยาบาลก็ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะ สมปรารถนามีลูกน้อยไปดั่งที่ใจหวังค่ะ